โรตีตกในตำนานที่กรุงเทพไม่มีแล้ว อร่อย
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 อร่อยจริง
อร่อย ยังไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยไหม
ไม่มี โอ้ my god
อืม
หืมอร่อยจริง
มัน ที่อื่นเราเคยเห็นปะกรุงเทพ
ไม่เลย
ขนมถังแตกก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขนมเบื้องก็ไม่ถูก
ไม่ถูก
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
มันต้องกินที่นี่อ่ะ
กินต่อ
อร่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องkobkidนะครับ
ใช่แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ภูเก็ต
เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยกินร้านดังร้านเด็ดที่ภูเก็ตกันนะแม่
ถูก นอกจากเราจะคัดแต่ร้านเด็ดๆดังๆมาฝากทุกคนแล้วนะคะ ของกินที่เราจะพาไปกินนี่คือแบบเป็นเอกลักษณ์ของภูเก็ตเขาเลย
ก็คือถ้าไม่ได้มาก็คือไม่ได้กินเลยนะ
จัดไปค่ะทั้งคาวหวาน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงร้านแรกแล้วนะคะ เป็นร้านอาหารเช้าของชาวภูเก็ต่เขาเลย
ใช
ก็จะออกแนวสไตล์จีนฮกเกี้ยน ร้านนี้เขาเปิดมานานมากแล้วนะน้อง ที่เขาชื่อข้าวต้มดีบุกอ่ะ เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะเขาว่าอยู่ที่ถนนดีบุก แต่ตรงเนี้ยถนนพังงา
อ๋อ ว่าเขาเพิ่งย้ายมาที่เนี่ยตอนปีสองห้าสี่สองเนาะ
เออเออใช่ มีมิชลินเพจด้วย เดี๋ยวเราไปแนะนำในร้านกันแล้วกันเนาะ
ครับ
อาหารมาแล้วทุกคน อาหารเขาออกเร็วมากเลยนะ ถึงแม้จะแบบเออคนเต็มร้านนะ แต่ว่าไม่ต้องรอนานอะ
ประมาณห้านาทีเองเนาะ
แล้ววันนี้ที่เราสั่งอ่ะก็จะเป็น signature ของทางร้านนะคะ ที่เขาได้มิชลินเพจอ่ะ ก็คือเป็นเมนูพวกน้ำดำทั้งหลายจะเป็นแบบนี้ แต่อันนี้แยกผักมานะคะ เพราะว่ามีเด็กน้อยงองแงไม่ยอมให้โรยลงไป จริงๆก็คือต้องใส่สองอย่างนี้ลงไปในนี้เลย คือเส้นน่ะเขาจะมีหลายแบบมาม่งมาม่าเขาก็มี แต่ว่าเส้นที่เราต้องสั่งอ่ะที่มีเฉพาะที่ภูเก็ตอ่ะก็จะเป็นส่วนใหญ่เป็นพวกหมี่ซั่วอันนี้ที่เรารู้จัก แล้วก็เส้นอะไรที่เราไม่รู้จัก
เต้าเชียม
เต้าเชียม เออ มันจะคล้ายๆ
มันคือหมี่ซั่วเส้นใหญ่
เออ ใหญ่จริง ไม่ใช่หมี่เป๊าะ
เมื่อกี้เนี่ยป้าถามมาแล้วเพราะว่าหน้าตามันเหมือนหมี่เป๊าะมากเลย เขาบอกไม่ใช่ไม่ใช่ตระกูลบะหมี่ มันคือตระกูลเส้นหมี่ซั่วเลย แต่ทำเป็นเส้นใหญ่
อ่า เออ ก็คือหากินได้ที่นี่เท่านั้น เราเลือกเส้นได้แล้วนะว่าจะเอาเส้นหรือเอาข้าว ต่อมาก็คือเอาน้ำหรือเอาแห้ง ถ้าเป็นน้ำมีสองแบบก็คือเป็นน้ำใส แต่ก็ไม่ค่อยใสนะ เป็นน้ำซุปกระดูกอ่ะ
เหมือนน้ำซุปกระดูก
แล้วก็เป็นน้ำดำ แต่ถ้าใครไม่ใส่น้ำก็จะเป็นข้าวแห้งแบบนี้ ทุกคนเมนูข้าวแห้ง ต้นตำรับก็มาจากภูเก็ตเหมือนกันปะ
ข้าวแห้งที่เราเคยไปกินที่หาดใหญ่หรือเปล่าแม่ข้าวแห้งรสแดงอะไรข้าวต้มรสแดง
ใช่ใช่ เออข้าวต้มรสแดงเราอ่ะรู้จักข้าวแห้งครั้งแรกก็จากตอนที่เราไปทริปหาดใหญ่
ใครสนใจก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ
โอ้ยทริปนั้นเราก็กินจุกเหมือนกัน ก็ฝากไปติดตามคลิปหาดใหญ่ด้วยนะคะ เนี้ยอันนี้คือของเด็ดของเขานะทุกคนเนี่ยหางหมู เป็นไงคะน้ำดำ
อืมเหมือนก๋วยจั๊บน้ำข้นเลยน้ำอ่ะ
น้ำมีกลิ่นพะโล้ไหม
นี่แล้วก็ตัวเส้นอ่ะ
อืม
มันเป็นเส้นแบบพูดไม่ถูกอ่ะ
พูดไม่ถูกพูดไม่ถูกพูดเอง
อ่ะแม่ลองแม่ลอง ไง
อืม อร่อย เส้น <laughs> อารมณ์เหมือนกินเส้นใหญ่ที่แบบ ร่วนๆนิดนึงอ่ะไม่ได้แบบเหนียวหนึบแป้งมันเยอะๆอ่ะเออก็คือเหมือนกินหมี่ซั่วที่เป็นแผ่นเออแล้วก็น้ำชอบน้ำมากป๊าป๊าน้ำเขาออกรสแบบนัวกลมกล่อมหางหมูอ่ะก็คือแบบ
เปื่อย
ตุ๋นมาดีอย่างดีอ่ะอย่างดี
นุ่ม กระดูกกระดูกกระดูก
ดูหมูละลายของตุ๋นดีของตุ๋นดี
ตับลวกดีมาก
ใช่ไหมไหน
มากแบบมากๆไม่มีไม่มีกลิ่นอะไรเลยแล้วก็นุ่มหนึบ
รู้สึกตากล้องกับป๊าป๊าจะอิจฉาเรา อืมไม่มีกลิ่นคาวเครื่องใน
คือแบบอร่อยมากแต่เขาให้เยอะด้วยนะ
อร่อย
อืม
เห็นข้าวขาวๆเขาปรุงมาแล้วอ๋อ เขาฉีดเหมือนซีอิ๊วมาแล้วอะตอนที่เราไปดูเขาทำอะใช่ไหม
แต่เขาไม่ฉีดซีอิ๊วก่อนก่อนเสิร์ฟใช่
แม่
ใช่เขาฉีดซีอิ๊วก่อนเสิร์ฟทุกคนที่สั่งเมนูข้าวแห้งอะหรือว่าสั่งเมนูแห้งอะเขาจะเสิร์ฟน้ำซุปมาให้ด้วยโดยว่าให้เลือกด้วยว่าจะเอาซุปดำหรือว่าเป็นซุปใสนะ แต่ซุปใสเขาว่ามันคือข้นนะ
คือซุปกระดูก
ไส้ไก่ใส่ตอนไหนอะ
เมื่อกี้
อันเนี้ยคือคล้ายๆปังโกกรอบทุกคนแต่ว่าเขาทำเป็นเส้นยาวๆเขาก็เลยเรียกว่าไส้ไก่
เมื่อกี้ลองชิมแล้ว
ยังไง
อร่อยต้องกินกับพวกเนี้ย
ต้องกินกับน้ำน้ำเนาะ
อืม
ถ้าเราจะใส่แห้งก็ไม่ผิดหรอก อืม นั่นแหละ โกกรอบเต้าหวยนั่นแหละแต่ มันมีความหอมปังโกกว่าโกกรอบเต้าหวยที่เรากินที่กรุงเทพใช่ไหม ไม่หืนใหม่ใหม่ไม่หืน
สังขยาสุดอามะ
สังขยาอะไรนะคะ สังขยาอามะ
ใช่แต่อาม่ามั้ง
คืออะไรคะ ไม่ใช่ <laughs> อามะไม่เท่ากับอาม่าไหม
เดา เท่ากับก็เท่ากับก็
เดี๋ยวเราขอไปหาแล้วมาบอกอ่ะ
สังขยาอันนี้เขาทำเองนะแม่
เนาะ หอมมาก
ตาเฟซว่าไงหวานไหม น้องพอดี
ไม่หวานมากพอดีแล้วก็หอมไข่แบบตีขึ้นมาเลย
อร่อย ยังไม่มีอะไรไม่อร่อยเลยไหม
ไม่มี
อันนี้เขาเอามาให้เราชิมทุกคนมันก็คือเหมือนขนมปังสังขยาเมื่อกี้แต่
ใช่ ใส่เนย
เขาใส่เนยจ้ะนี่คือความเนยอ่ะมันละลายแล้วอู้น่ากินเราต้องรีบกินแล้วแหละทุกคนเพราะว่ามันหยด
ใช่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 
กลิ่นคือใช่เนยแท้ไม่ใช่มาการีน
อืม
อืม
อร่อยมากๆหอมมาก
หอมแล้วก็มีตัดเค็มอ่ะตัดเค็มกับหวาน
แล้วมันเข้า แล้วมันเข้ากับความหวานของสังขยา
โอ้ อืมอันนี้เข้าเข้าจริงแนะนำให้ทุกคนมาลองนะเสียดายเนย เนยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
เหมือนเหมือนในก้อนเลยอะแล้วเอามาใส่อย่างเงี้ย
หอมจริง เอ้ยอันนี้แนะนำทุกคนสั่งด้วยสังขยาใส่เนย ใครที่ชอบรสสังขยาของร้านเนี้ยเขาก็มีขายเป็นกระปุกนะ
ใช่ขายแยกขายแยก
ถูกแล้วข้างหลังเราเนี่ยเขาก็จะมีขนมเป็นขนมของฝากแล้วก็เป็นขนมพื้นเมืองมีพังเปี้ยของเธอด้วยตากล้องจำได้ไหมพังเปี้ยในคลิปคาเฟ่พังงา
ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับ
ถูกขายของตลอดแค่ร้านแรกก็คือประทับใจทุกเมนูแล้วนะ
ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันร้านต่อไปเลยนะครับ
ใช่บอกแล้วว่าวันนี้ยังอีกยาว วับมาถึงร้านที่สองแล้วนะคะ อันนี้มันเป็นขนมพื้นเมืองของภูเก็ตเลยนะ ของชาวภูเก็ตเตี้ยน
เขาใช้เตาถ่านทำด้วยนะแม่
เพราะว่าสูตรของเขาดั้งเดิมมา ห้าสิบ ปีแล้ว ชื่อว่าขนมอาโปงแม่สุนีนะคะ ใครจะมาเนี่ยก็ต้องมารอคิวแบบนี้นะคะ ตอนที่เรามาก็จะมีคิวอยู่นิดหน่อย เดี๋ยวจะขึ้นเวลาเปิดปิดร้านให้นะคะ แต่ว่ามาก่อนสัก สองสาม ชั่วโมงก็ดี เพราะว่าบางทีเขาขายหมดเขาก็ปิดเลยนะ
หมดก่อน
กลับเลย เดี๋ยวพามาดูค่ะ เป็นขนมพื้นเมืองยังไงแบงค์ร้อยมีทอนหลายใบเลย โห เสร็จร้อนๆคือหอมมากทุกคน
ไหน
หอมจริง
หอม
หอมกลิ่นกระทะ
หอม หอมกลิ่นกะทิ
โอเค
เล่นมุกเล่นมุกเล่นมุก
นี่เล่นมุกเหรอเนี่ย
เดี๋ยวลองชิมกันเลยดีกว่า
เอาชิ้นใหญ่อยู่เหรอ
เชื้อจะเป็นแผ่นๆเอามาม้วนเนาะ
ใช่ใช่ เป็นแผ่นแป้งที่ผสมกะทิแล้วก็ม้วนนาบกับกระทะเตาถ่าน หอม
โอ้ my god โอ้ my god
อืม
หืม
มัน
อร่อยจริง
อืม ไม่มีใครยอมพูด
อันเนี้ยหัวกับตูดเนี่ยจะกรอบ
อืม
แต่ข้างในอ่ะจะชุ่มกะทิเหมือนเรากินขนมครก
อืม
มานั้น feel นั้นเลย
เหมือนกินแต่เปลือกขนมครกร่อนอะ แล้วตรงกลางอะเป็นความแป้งแบบหนึบๆนิดนึง
อืม
เอาจริงนะมีกลิ่นหอมกระทะเตาถ่านอร่อยจริงอันนี้ไม่ได้มุก
เธอยังจะไม่ยอมกระทะกับกะทิกับฉันใช่ไหม โดยเบสอะมันก็คือน้ำตาล มันก็คือมีรสหวาน แต่ว่าจะหวานแหลมปี๊ดไหมก็คือ ก็ไม่ได้แหลม
ไม่หวานหวานเค็มๆอ่ะ
หวานหวานเค็มๆนัวๆ
อืม
ทุกคนมากินทุกคนมากินเพราะว่าเขาเป็นขนมพื้นเมืองของภูเก็ต ที่อื่นเราเคยเห็นปะกรุงเทพ
น่ะ
ไม่เคย
ไม่เคย ขนมถังแตกก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ขนมเบื้องก็ไม่ถูก
ไม่ถูก
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
มันต้องกินที่นี่อ่ะ
เห็นไหม
อร่อยมากมันหนึบมาก
กินต่อ
อร่อย ร้านต่อไปนะทุกคน อยู่ติดกับร้านอาปงแม่สุนีเลย ก็คือจะเป็นร้านโอเอ๋วมาภูเก็ตต้องกินโอเอ๋วใช่ไหม แล้วร้านเนี้ยเขาเป็นเจ้าแรกของภูเก็ตเลยด้วย เดินตามมานะคะ เดินเข้าซอยไปอีกนิดเดียวได้ของพร้อมแล้วนะคะ ทางร้านเนี่ยเขาก็จะมีที่ให้นั่งอยู่ตรงฝั่งเยื้องๆกันนะคะ ฝั่งตรงข้าม ไปจ้า ไปจ้าชื่นใจ สดชื่น ร้อนๆเดินมาได้เลย น้องรู้ปะต้นโอเอ๋วเป็นไง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู คล้ายๆวุ้น แต่ว่ามันมีความแบบเขาเรียกอะไร นิ่มกว่า นุ่มกว่าใช่ป่ะ เออ แล้วก็ไม่ได้เหนียวเหนียวหนึบหนึบ
อ่ะ เด้ง
เออ ดึงดึงอะ ดึงดึง จริงอะตัวโอเอ๋วอะมันใช่วุ้นนะ เขาอะทำมาจากเมือกของเมล็ดโอเอ๋ว เอาไปผสมกับเมือกของกล้วยน้ำว้า
ๆกับ
ไหนเรียนมาหาข้อมูลมา
เกลือสดชื่นเลยเนาะ
อือฮึ เพราะว่าร้านเนี้ยเขาก็ไม่มีนมใส่นะคะ เป็นแบบโบราณก็คือราดน้ำแดงอย่างเดียว สูตรโบราณอ่ะ เขาต้องใส่น้ำนมแมวด้วย ได้กลิ่นเบาๆ ใครมาภูเก็ตก็อย่าลืมกินโอเอ๋วด้วย เพราะว่าเป็นขนมพื้นเมืองของดั้งเดิมของภูเก็ตเลย
พื้นเมือง
แล้วก็หาที่อื่นไม่มี แต่
มีที่นนทบุรี
ใช่เราเคยทำคลิปไว้นะคะ คาเฟ่นนทบุรีที่มีโอเอ๋วก็อย่าลืมไปติดตามดูด้วยนะคะ ย้อนย้อนดู เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ค่ะ เจอกันนะจ๊ะนี่หลังจากข้าวแล้วก็ขนมไปแล้วเรามาต่อพักเบรกเติมกาแฟให้ป๊าป๊าของป๊ามาแก้วแรก ของป๊าสั่งอะไรคะ
Cold Brew of the Day ที่เนี่ย cold brew เขามีความพิเศษก็คือว่าในแต่ละวันเนี่ยเขาเปลี่ยนเมล็ดทุกวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นเมล็ดใหม่แล้ว
เจ้าของร้านเขาเป็นคนแบบชอบแบบ mix and match กาแฟกับอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น ก็คือเขามีความสนุกสนานในการผสมผสาน จะไม่ใช่เป็นกาแฟแบบเพียวๆอ่ะ ดีๆ สนุกสนุก แล้วร้านก็แบบมันจะมีแนวโล่ง outdoor เนี่ยคือสวยนะ มันก็มีสระน้ำอยู่ข้างหน้า แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเก็บภาพสักนิดนึงแล้วแหละตากล้องบันไดสักหน่อยส้มสายของพี่ ขอบคุณค่ะ ของแม่
อืม อร่อย
ไง
อ้าวแค่นั้นจบ
อืมอร่อย
อืมอร่อย เข้าใจแล้ว
นะ
มากินที่เนี่ย มันจะสนุกตรงแบบเหมือนแบบมันเดารสชาติไม่ถูกก่อนกินเนี่ย นึกว่าจะเป็นก็กาแฟส้มไง
ใช่
ฉันสั่งกาแฟใส่ส้ม
ไม่ใช่
แต่รสมันไม่ใช่เลย
มันไม่ใช่
มัน มัน มันรสชาติมันเกินคาดเดาของเรา ใช่ไหม
มันคือรสอะไรไม่รู้ที่อร่อย
เออ ใช่ ถ้าเกิดคนชอบกินแบบกาแฟที่ผสมนู้นนี้นั้นละทำให้ไม่น่าเบื่อ ก็ว่าร้านนี้น่าจะถูกใจ แต่ถ้าเกิดจะเป็นเบสแบบคอกาแฟจ๋าๆ
หลากหลายอะเอาเป็นว่าหลากหลาย
เขาก็จะมีเหมือนกันที่จะเป็น
ก็จะมีถูกต้อง
เมล็ด special ให้เลือก ก็คือมากลุ่มเดียวกันน่ะ ใครจะเป็นสายไหนได้หมด
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่นี่เขาคั่วกาแฟเองนะ
อ่า
สมมติถ้าเราดื่มแล้วถูกใจ
อ่ะอ่ะ
ซื้อเมล็ดกาแฟเขาได้
ใช่ใช่ทุกคนมาได้มันเป็นร้านกาแฟที่ทำให้เรารู้สึกแบบแปลกใหม่เปิดโลกกาแฟ
ร้านผมร้านผม
อีกอย่างหนึ่งน้องหายมาโอเคชื่อร้านว่าอะไร
อ่าโอเค
จากที่อ่านรีวิวมาเขาบอกร้านนี้โด่งดังในหมู่ชาวต่างชาติ จริง จริง ที่เรานั่งอยู่นี่ก็คือชาวต่างชาติเข้ามาเรื่อยๆ คนไทยเราก็มีแต่ก็คือลูกค้าเข้าตลอดอ่ะดีจังเลย
แน่นร้านที่นั่งไม่ว่างเลย
อืมอันนี้เรามานั่งในที่พิเศษเขาเอาไว้คิดสูตรใหม่เนี่ยห้องเนี้ย
ใช่ เพราะว่าร้านเต็ม
ถูก
เป็นไงครับมะกรูดกินไม่พักเลย
กินแล้วอ่ะ ไม่บอกไม่รู้ว่ามะกรูด มันมีกลิ่นท้ายมะกรูดนิดเดียว อร่อย ด้วยความมันชุบน้ำมา หวานหวานอมเปรี้ยว ซื้อมะกรูดกลับไหม
นี่กลับได้ไหมล่ะ
ต้องโดน
แล้วก็บอกด้วยเมนูอะไรอะลืมกันละ
สักห่อ
ลืมบอกกันละ
อันนี้เหรอชิคาด้าค่ะเมนูนี้ชื่อชิคาด้า
ตลาดปะหัวหินปะ
ไม่ใช่คนละที่ อันเนี้ยมันเหมือนน้ำชนิดใหม่ไปเลยเพราะว่าเขาผสมหลายอย่างเข้าด้วยกันใช่ไหมแต่เบสด้วยยูสุและกลิ่นยูสุชัดมาก
อืม
ก็เป็นร้านที่แบบมานั่งชิลพักผ่อนได้นะอ่าเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยมานั่งพักพุงก่อนเพื่อที่จะไปต่อร้านอื่นเออแต่ว่ามันจะนั่งนานไม่ได้นิดนึงเพราะว่า
เพราะว่าคนเยอะคนเยอะเขาเวียนตลอดอะไรเงี้ย
ถ้า ถูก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 งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านต่อไปเลยค่ะรับรองว่าเด็ดไม่แพ้กัน ลงใต้มันก็ต้องโรตีสักหน่อยไหมน้อง
ถูกต้อง
ไอ้และที่นี่นะคะเขาก็มีโรตีเจ้าเด็ดเจ้าดังก็คือโรตีเจ้าฟ้า ครบที่เราสั่งแล้วนะคืออาหารมาเร็วมากและเขาไม่ได้มีแต่ขนมทุกคนตอนแรกฟังชื่อเป็นโรตีเจ้าฟ้าในความคิดของมาม่าก็คือแบบโรตีนมกล้วยนูเทลล่าอะไรอย่างงี้แต่ร้านนี้เขาแบบ
ไป มีทั้งแบบมัสมั่นแพะมัสมั่นไก่ข้าวหมกไก่เยอะไก่ทอด
แล้วก็คือเมนูอาหารเขาคือยาวมากจริงๆเป็นร้านอาหารไม่ได้ร้านขนมนะทุกคนอย่างวันนี้ที่เราสั่งมาเราก็สั่งมาทั้งข้าวหวานเลยมาถึงก็ต้องชิมให้ครบก็ถ้าเป็นอาหารก็จะเป็นนี่นะ
มัสมั่นไก่
มัสมั่นไก่แล้วก็มัสมั่นเนื้อแล้วก็มีไก่ทอดด้วยแล้วเราก็ลองสั่งสิ่งที่ไม่เคยกินเลยเกิดมาก็คือเป็นมัตตบะ
มัสมั่นเนื้อ
แปลกคนอื่นแปลกเรา
แต่ใช่ไม่แปลกคนอื่นแปลกเราเราจะมาเปิดโลกมัตตบะวันนี้นะคะที่นี่
แล้วก็อันนี้จะมีนี่ไงโรตีซุปข้าวโพด
แล้ว เอออันนี้ที่เป็นขนมเขาราดซุปข้าวโพดมาเลยอันนี้ก็คือเป็นของหวานก็ปกติก็จะเป็นแบบโรตีกล้วยโรตีไข่กล้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเห็นเขาราดซุปข้าวโพดกันก็เดี๋ยวเรามาลองวันนี้แหละลองวันนี้แหละ เราควรกินอาหารก่อนไหมหรือกินขนมได้เลยอ่ะ
กินหนังไก่
อืม โรตีตบที่ป้าตามหามันแบบเฮ้ยจริงชิมมันหนาแบบเป็นชั้นๆโรตีตบในตำนานที่กรุงเทพไม่มีแล้วแล้วแบบตัวแกงมันอะตอนแรกเข้าปากอะคือมันหวานตอนแรกคิดว่าโอ้โหฉันเจอของหวานแล้วไม่ใช่มันมีความเผ็ดอยู่ข้างในด้วยแล้วมันก็จะหอมๆแต่มันไม่ได้มันกะทิเยอะ
เฮ้ย โรตีอร่อยมาก
ต้องซ้ำจริงอร่อยแกงก็โอแกงก็โอ มัตตบะวันนี้สั่งไส้ไก่มาเนื่องจากว่าหม่าม้าต้องรีวิวเนาะเลยต้องขอชิ้นตรงกลาง
แหม ผมว่าชิ้นขอบเองครับ
ไม่อะมันจะได้ได้ทั้งเครื่องด้วยไง ไม่ได้อยากเจาะมัตตบะคืออะไรอะ มัตตบะก็คือแป้งโรตีใส่ ใส่ของคาว
อร่อย
ข้างในไม่แฉะเป็นแบบเหมือนผัดเนื้อแห้งๆมามีแบบผงกะหรี่ใช่ไหมเป็นเครื่องเทศของเขาอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจอุ้ยตอนแรกนึกว่าจะเลี่ยนไม่เลี่ยน
ตอนแรกก็ว่าสั่งจานเดียวเดี๋ยวมาอีกเยอะเลย
ไปไปแวะจานอื่นบ้างแม่
ฮะ อ๋อเหรอ
เพลินเพลินเพลิน
กูกำลังจะจ่อแล้วกำลังจะต่อ
เพลิน
อะไรอ่ะ ซุปข้าวโพดที่ตากล้องข้องใจนะคะ คาวแล้วสองคำมาต่อหวานได้เลย แล้วเดี๋ยวเราก็กลับไปคาวต่อได้
ใช่
ราดซุปข้าวโพดมาจุกๆอ่ะ
อร่อยจริง
อืม มันได้ความหอมไข่ด้วยมันได้กลิ่นไข่แล้วก็ราดซุปข้าวโพดหอมๆลงมา
แล้วโรตีหนึบ
หวานหวาน หนึบหนึบขอบที่ไม่โดนราดกรอบๆไม่มาภูเก็ตใช้คำว่าอร่อยได้เปลืองมาก ฮะ ไม่ยอมถ่ายแล้วดิ มือสั่น ไม่ใช่หนักนะหิว ไก่ทอดนี่เสิร์ฟมาพร้อมกับหอมเจียวด้านข้าง
หนังกรอบ
react ที่แบบว่า แล้วเขาก็ทอดใหม่ตลอดนะ
แล้วเนื้อนุ่ม
อยู่ข้างหน้าร้าน
เพราะว่าอะไรรู้ไหมหมด
มันคือนุ่มเลยอะ
มองเผินๆอะนึกว่าแห้งนะตอนแรก
มองเผินๆนึกว่าแห้งใช่ป่ะ แล้วหนังกรอบอะมันเป็นกรอบแบบ crispy เลยนะ ร้านนี้เขาก็ได้เป็นมิชลิน แล้วก็บวกกับบิบกูเม่ด้วย ก็คือเป็นราคาที่ราคาอาหารที่คุ้มค่าคุ้มราคาเพราะคุ้มจริง เพราะแต่ละอย่างอันนี้เท่าไหร่ หลักสิบ หลักสิบ ยี่สิบ สามสิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อย่าพอ เดี๋ยวมันจะไม่จบ งั้นพวกเราก็ขอตัวกินจัดการมื้อนี้ให้เกลี้ยงก่อนเพื่อที่ว่าจะได้พาไปร้านต่อไปนะคะ แต่ว่าร้านนี้ต้องมา ต้องมา ไปครับ กินต่อครับ สู้ต่อ เป็นร้านข้าวหมูกรอบ หนักๆ จุกๆ จัดไปเข้ามาในร้านจี้ฮองแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็จะกินเป็นอาหารเช้าเหมือนกันทุกคน หนักหน่วงมากอาหารเช้าที่นี่ เดี๋ยวเรามาลองชิมดู แต่เมื่อกี้ดูโต๊ะข้างๆ คือหมูกรอบแบบ
โต๊ะข้างๆดังไปเปล่าแม่
กำลังละลายเลย ไปค่ะ เริ่ม เท่าที่นั่งดูอ่ะ จริงๆ คนพื้นที่มากินเยอะมากเลยนะร้านเนี้ย วันนี้เราสั่งแบบรวมมาเลยทุกคน อยู่ในจานเดียว
มีหมูกรอบไก่อบหมูแดงกุนเชียง
ใช่ แล้วเราก็สั่งข้าวมัน เขามีทั้งข้าวมันแล้วก็ข้าวธรรมดา อืม หอมข้าวมัน มันเป็นออกข้าวมันออกสีเหลืองๆแบบที่สมัยโบราณ อืม ข้าวมันแบบใส่มันไก่อ่ะ ไม่ใช่น้ำมันพืชอ่ะ มันจะมีกลิ่นเฉพาะของมัน ตัวหนังหมูกรอบอ่ะ กรอบ แล้วมันมีชั้นมัน layer ที่แบบว่า จุยซี่จุยซี่นุ่มๆอ่ะ ไม่น่าได้รางวัลเต็มเลย แล้วตอนนี้เขามีสองสาขา วันที่เรามาอันนี้เป็นสาขาอำเภอเมือง แล้วไก่เป็นไงไก่
นุ่มอร่อย
ไม่จิ้มกันเลยนะเนี่ย เราแบบกินแบบ origi สรุปเนื้อทำมาดีนุ่มทุกอย่าง ไม่แห้ง แต่ว่ารสหมูแดงมันจะแบบเบสรสหวานหวานหน่อย
หวานอีกแล้ว
อันนี้หวานจริง
มีหวานจริงทำไมไม่ใช่แม่กินอะไรก็หวานนะแม่ไม่ผิดนะ แล้วจานนี้ของคุณป้าคะ คือร้านเขาอะ ดังเรื่องหมูกรอบแต่ป๊าป๊าเห็นขาหมูแล้วแบบว่า บอกว่าขาหมูน่ากินก็เลยสั่งขาหมูกับหมูกรอบ สุดยอดหนูจะฟ้องหมอ งั้นไหนๆสั่งแล้วชิมขาหมูด้วยเลยนะ
เส้นอ่ะเส้น
มันดึงๆแล้วก็มีกลิ่นเครื่องพะโล้เนื้อแดงน่าจะนุ่ม
ไม่ชอบเนื้อแดงไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเธอเนื้อแดงไม่แห้งนะจ๊ะ ป๊าบอกอืมดูก็รู้แล้วเมื่อไหร่ฉันจะได้กิน <laughs> แล้ววันนี้เราก็สั่งหมูกรอบมาตรงจานเป็นการการันตีนะคะ confirm เอ เอส เอ็ม อาร์ ที มาช่วยกันเคลียร์ค่ะทุกคนช่วยกันเคลียร์แล้วเดี๋ยวเราจะได้รีบไปร้านต่อไปนะจ๊ะ ถึงร้านอาหารที่เป็น signature ของภูเก็ตอีกร้านหนึ่งแล้วนะคะนั่นก็คือร้านโลบะบางเหนียวจริงโลบะเนี่ยเขาก็เป็นอาหารว่างยามบ่ายของชาวจีนฮกเกี้ยนนะคะมีหลายสถานที่ที่ขายแต่ว่าร้านบางเหนียวเนี่ยเราอะเลือกมาแล้วว่าได้รางวัลมิชลินเยอะหลายๆปีซ้อนเลยร้านนี้เป็นสูตรแบบดั้งเดิมห้าสิบปีมาแล้ว ก็การสั่งของเขาเนี่ยเขาจะมีใบอย่างนี้มา
เขามีทั้งหมดสามชุดนะมีชุดเล็กชุดกลางแล้วก็ชุดใหญ่
คือจริงๆโลบะมันก็คือเป็นการกินเครื่องในหมูหัวหมูที่เขาเอาไปต้มพะโล้ก่อนแล้วก็เอามาทอดอีกทีนึงเราลองหมดทุกอย่างไหมล่ะ
เครื่อง ได้
นะเราก็ลองหมดทุกอย่างเลยไม่ต้องเอาชุดเล็กกลางใหญ่กลางพอไหมคะ ลองกินเกี๋ยนไหมคะพวกเกี๋ยนพวกนี้เขาก็จะขายเป็นชิ้นเขาบอกว่าให้ลองกินเกี๋ยนกับเต้าหู้ทอดแต่ที่นี่ก็จะเขียนว่าเต้ากั่วขาว อืมลองหมดเลยนะ
โอเค
ลุย เต็มโต๊ะอยู่เหมือนกันนะแล้วสั่งอันนี้ไซส์ประมาณชุดกลางทุกคนเขามีหมูสะเต๊ะด้วยแต่ว่าที่เราไม่ค่อยได้กินก็คือไส้สะเต๊ะ
ไม่ใช่ไม่ค่อยได้กินไม่เคยกิน
ไม่เคยกินเหรอมามะเคยเห็นบ้างนะลองเลยละกันอันนี้น้องอยาก
ลองเลยแล้วกัน
น้องอยากน้องอยาก ไงสักคำ
หนึบหนึบอร่อยมันมัน เดี๋ยวมาลองอันนี้บ้างนะ
อ่ะอันนี้คือแบบเมนหลักที่เรามาที่นี่ก็คือโลบะที่เราบอกว่าเป็นเครื่องในทอดเขาจะให้น้ำจิ้มอย่างนี้มาทุกคน แลดูหน้าตาก็เหมือนแหนมเนือง น้ำจิ้มแหนมเนืองตอนแรก
อร่อยมาก แม่ลองอันนี้ดิ นานแปลก
กรอบไง ไม่ อือหืออือหือความกรอบ
เอ๊ะอันนี้อะไร
หูหมูหางหมูหัวหมู
ไม่มีหู
หูหมดสักที่ของหมูอะ เราชิมเลยนะเราชิมเนื้อหมูก่อน นุ่ม ตัวเครื่องในอะไม่มีกลิ่นสาบ
แล้วก็หนึบ
ใช่ไหมนุ่มหนึบ อร่อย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  กินแซ่บๆอย่างเราอะเติมนิดนึง
โอ้ยพริกเขาดูหน้าเผ็ดนะแม่
คนเราทำอะไรต้องกล้าๆใส่อะไรมือหนักๆลงไปอร่อย
ย้ายไปจานนี้กันเลยไหม
อันนี้ก็คือจะเป็นเกียนที่หากินได้เฉพาะในภูเก็ตเหมือนกันก็
อันนี้เหรอเกียน
อันนี้
อารมณ์เหมือนไอ้เนี่ย
อันนี้เกียน คล้ายๆแห่กึ้นเหมือนกัน
เออ
นี่ใช่ไหมเกียน
ต้องจิ้มเหมือนกันไหมจิ้มแหละ ไอ้อยากกินพริก
เอาก็ใส่เข้าไป
คล้ายๆแห่ขึ้นแต่เป็นแห่ขึ้นแบบโบราณที่เขาแบบว่า เนื้อมันจะละเอียดละเอียดหน่อยอ่ะอืมแล้วฟองเต้าหู้ก็คือกรอบ แล้วก็หมักกับเครื่องเครื่องเทศอ่ะอืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตากล้องสั่งมาแห่ จี้ แห่จี ก็คือแฮแฮต้องกุ้งไงแฮต้องกุ้งไงแล้วรอบๆเป็นแป้งจบ
ชิม
ใช่แป้งห่อกุ้งทอด
อารมณ์คางกุ้ง
อืม ไม่ใช่แค่กุ้งว่ะ หรือว่ามันเหมือนใส่อย่างอื่นด้วยอะ
ตัวแป้งมันจะเป็นผักค่ะ มันจะเป็นกุ้ยช่าย มันแก้ว แล้วก็ถั่วงอก
อ๋อว่าแล้ว
ผสมเข้าไป แล้วก็ข้างหน้าถึงจะเป็นกุ้ง
อ่า
ใช่ ตัวข้างล่างเป็นแป้งผสมผัก
อ่าโอเคโอเคโอเคเนี่ยเรากินแล้วมันได้รสอื่นด้วย
อร่อยอร่อย
เออใช่แล้วตอนที่เรานั่งมาเนี่ยคือ รอบๆเราอ่ะคือคนพื้นที่ นะเราอ่ะจะเป็นหนึ่งโต๊ะที่เป็นนักท่องเที่ยวรสชาติแปลว่าดั้งเดิมจบ เพิ่ม
เรามีจานใหญ่ด้วย
แล้วแล้วรอบนี้เพิ่มเป็นไซส์ใหญ่อ่ะนี่ก็คือการันตีแล้วนะว่าร้านเนี้ยอร่อยแค่ไหนเนาะที่ชิมชิมมาชอบสุดอะแม่ก็ชอบไส้อ่ะ มันกรอบอ่ะแล้วมันมีความแบบ texture ให้เคี้ยวหนึบๆอีกนิดเออ
มันๆนิดนึง
ไส้เปล่าอีกสักจานเลยป่ะล่ะ เฮ้ยอย่าไปท้า ถึงอีกที่แล้วนะคะ เริ่มอิ่มแล้วเหมือนกันนะ ไป
สั่งจานเดียวพอ
จัดต่อจ้าเดี๋ยวจะดูว่าจานเดียวจริงเปล่าร้านนี้ก็เป็นอาหารพื้นเมืองของจีนฮกเกี้ยนเหมือนกันจะเป็นโอต้าวบางเหนียว
ที่นี่ได้มิชลินไหมแม่
ก็สาเหตุที่เลือกสาขานี้ก็เพราะว่าเขาได้มิชลินไกด์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว
ตอนนี้ปีสองพันสามสิบเก้าใช่ไหม
โอ้โหรีบลูกรีบเหรอ ไปจ้าลุยต่อครับร้านอยู่ตรงข้ามเลยข้ามถนนไป เขามีแบบซีฟู้ดด้วยแต่จริงๆแล้วโอต้าวคือต้องเป็นหอย หอยนางรมพิเศษหอยไปเลยค่ะ อันนี้เราดูแต่หน้าตามันก็คล้ายๆหอยทอดนะแต่ว่าความแตกต่างของโอเต้ากับหอยทอดอันนี้อันนี้เมื่อกี้ไปดูเขาทำมาเขาจะผัดใส่เผือกด้วยแล้วก็มีกากหมู
เปลือก แต่หอยเขาให้เยอะมากนะ
พิเศษหอยจ้าแล้วตอนผัดเขาเหมือนใส่ซอสอะไรไม่รู้น่าจะทำให้เกิดรสชาติเผ็ดๆชิมเลยดีกว่า
เป็นไง ใช่
อืม
อร่อย
แป้งเขาอะ จะมีความแบบหนึบๆกว่าหอยทอดก็พอกัดไปโดนเผือกอะเผือกก็จะแบบนุ่มๆแล้วก็หอมๆเลยอืมอร่อยนะเนี่ยอร่อย ขอชิมหอยนะว่าหอยอะแบบ สดไหม สดเธอสด
ยังไม่
สด ถึงแม้น้องจะตัวจิ๋วแต่น้องสดนะแล้วเพื่อเป็นการยืนยันเราสั่งหอยทอดมาคู่ด้วยเนาะว่ามันต่างกันยังไง
เยอะ
ใหญ่มากเธอ
กรอบมาก
หอม
อันนี้ว่าติดหวานนิดนึงนะ
ใช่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 แต่ว่ามันไม่เหมือนหอยทอดบ้านเราอ่ะมันเหมือนเป็นขนมเพราะว่าแป้งมันมีรสหวาน ร้านนี้อร่อยเพราะว่าจริงๆอ่ะโอเต้าอ่ะไม่ใช่ของใหม่สำหรับเราเนาะเราเคยมาภูเก็ตแล้วเราเคยกินแล้วก็ไม่ว้าวแต่ร้านนี้แบบ ตอนเดินมาไม่มีอาหารอยู่ตรงหน้ามันก็แบบอิ่มแล้วนะรู้สึกตื้อแล้วนะแต่พออาหารอยู่ตรงหน้ามันได้อีกอะ จัดไปต่อค่ะทุกคนไป ลุยต่อลูกไปสู้ดิ ร้านสุดท้ายแล้วน้องเฟเป้เราขอเป็นแบบขนมบ้างดีกว่าไหมเออเดี๋ยวเราจะพา ทุกคนนะไปกินขนมร้านที่แบบว่า เอาเป็นว่าคุ้มกับการที่แลกวิ่ง burn ออกแล้วกันไปตามมา ถึงแล้วแต่ว่าคนเยอะเนาะไม่ใช่ว่ารอคิวไม่ไหวแต่ ร้อน โอ้ ที่เห็นชุ่มๆเมื่อกี้นะคะ เนยมันชุ่มไปจนถึงข้างในเลยอะทุกคน อร่อยมากข้างนอกมันยังมีความกรอบเคลือบอยู่นะแต่ว่าข้างในก็คือนุ่มแล้วก็ชุ่มเนยไปหมดเลย
ติมก็อร่อยดีนะ
ก็คือเราสั่ง signature เข้ามาเลยนะทุกคนมันก็จะเป็น toast แล้วก็เป็นไอติมนมฮอกไกโด top อยู่ข้างบนแล้วก็ราดด้วยคาราเมล ป๊า บอกคุณหมอตรงนี้เลยคุณหมอแม่ขอโทษ ไม่ต้องกินแล้วมื้อเนี้ย ข้างบนน่ะมันจะเคลือบด้วยแบบเนยฉ่ำๆแล้วก็ยังกรอบอยู่แล้วพอมันกัดไปโดนกรอบๆแล้วก็เค็มๆตัดกับหวานๆของไอติมอะแบบว่า มันใช่อะเนาะเป็น toast ที่อร่อยสุดที่เคยกินมาแล้ว ใช่ อากินให้มาลองกินทุกคนมาลองกินดูว่าตั้งแต่กินตะเวนกิน toast มานี่คือแบบมันไม่มีร้านไหนจะฉ่ำเท่านี้
ไม่มีใครให้เยอะเท่านี้
ไม่มีใครให้ก็เนี่ยเราอะตะเวนกินในภูเก็ตมาก็คือร้านเนี้ยร้านที่เก้าแล้วทุกคน ยังไม่มีร้านไหนที่ทำให้เราผิดหวังเลยเนาะ
อร่อยทุกร้าน อร่อยทุกร้าน
ทุกทุกร้านที่เราไปนี่คือแบบว่าเด็ดจริงๆอ่ะ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบที่เราพากินตะลุยกินตัวแตกแบบนี้นะคะ ก็ช่วยกันคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์เข้ามาเยอะๆนะคะ เราก็จะได้ทำคลิปแนวนี้ออกมาอีกเนาะ
ใช่ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เฮ้ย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 รอด้วยดิ เป็นแม่ลูกเรื่องนี้ก็ยอมไม่ได้เด้อ อร่อย มันมันมันหวานหวานกำลังพอดี แปลว่าอะไรไม่เข้าใจ
จะกิน
โอ้ยจึงว่า ตากล้องถือกล้องข้างหนึ่งสมมตินี่เป็นกล้องแล้วก็ปึ๊กปักปึ๊กปักฮะให้แม่เอาหน้าใกล้อะไรไม่ใช่อ๋อจะกิน
กล้องเอามานี่
เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวตากล้องกินไม่ทัน
เฮ้ย